คลิปนี้สอนขั้นตอนการเย็บแขนเชิ้ตผู้หญิงแบบนี้นะคะ
ค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่อันนี้อ้อยเหลือที่จะใส่ขอบให้ทุกคนดูนะ อ่ะอันดับแรกนะคะ การที่เราจะทำขอบแขนที่เป็นเชิ้ตไม่ว่าจะเป็นสามส่วนหรือว่าแขนยาวนะคะ ก็คือเราจะต้องตัดผ้าแบบนี้ค่ะ เราจะมีแพทเทิร์นที่เราจะทำขอบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ บางคนก็ห้าเซน บางคนก็หกเซน แต่อย่างอ้อยนี่ใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะนิ้วครึ่งเนี่ย จะใช้เป็นหลักเซนหรือหลักนิ้วก็ได้นะคะ อย่างของอ้อยนี่ใช้เป็นนิ้วครึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณสี่เซนนะคะสำหรับขอบตัวนี้นะ เจ้าของไม่ต้องการที่จะใหญ่มากก็คือขอบสี่เซนนะคะ เราก็จะตัดผ้าที่เป็นเคมีแบบนี้ค่ะ คือเคมีแบบบางนะคะ ไม่ใช่เคมีแบบทำขอบกระโปรงหรือว่าขอบกางเกงนะ ก็คือจะเป็นเคมีที่เหมือนกับว่าถ้าเป็นร้านผู้ชายเขาจะใช้เคมีแบบนี้แหละค่ะ ที่จะทำปกอ่ะให้มันแข็งๆนะคะนะคะ แต่สำหรับของอ้อยนี่จะใช้ผ้ากาวเฉยๆนะคะสำหรับปกเชิ้ตนะ แต่ว่าพวกผ้าพวกนี้อ้อยจะไว้ทำพวกพวกกระเป๋ากระเป๋าที่เราเจาะกับทำพวกขอบแขนอะเราจะใช้แบบนี้ค่ะ ก็คือสรุปว่าเป็นเคมีแบบบางๆนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้ค่ะ ตัดแบบเวลาเราตัดนะคะ ก็คือตัดสองชิ้นนะ ระวางประกบกันอย่างนี้แล้วเราก็ตัดตามแผ่นกระดาษนี้เลยค่ะ ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นเราตัดสองแผ่นแล้ว เราก็ไปตัดผ้าสองชิ้นค่ะ ตัดผ้าเพราะว่าอ้อยทำมาแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือทุกคนอย่างงนะ เพราะว่าอ้อยจะเหลือไว้ให้ทุกคนดูนั่นเองว่าขั้นตอนการรีดของอ้อยมันทำขั้นตอนการรีดของอ้อยคือทำแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือสรุปว่า สำหรับการทำขอบแขนนะคะสำหรับตามแบบของอ้อยนะ ก็คือตัดผ้าเคมีสองชิ้น ตัดผ้าแบบนี้สองชิ้น เพราะว่าแขนมีสองข้างอย่าลืมนะคะ ก็คือแขนสองข้าง แล้วก็ตัดกาวแบบนี้สองชิ้น สรุปแล้วตัดอย่างละสองค่ะสามอย่าง สามอย่างก็คืออย่างละสองชิ้นนั่นเอง เมื่อเราได้ออกมาแล้วเนี่ยอันนี้อ้อยก็คือถูกใช้ไปแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นสามชิ้นใช่ไหมคะเป็นผ้าแข็งอยู่ในกาว แล้วก็มีผ้าแล้วก็มีผ้ากาวแบบนี้นะคะอ่ะเราจะมาดูขั้นตอนของการรีดกันค่ะ ขั้นตอนการรีดที่จะทำให้เราง่ายๆนะคะ ก็คือผ้าผ้าเคมีแบบนี้เขาจะมีกาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากาวแบบนี้มันจะไม่ค่อยติดค่ะนะคะ อ้อยก็เลยไม่ไม่ไม่ใช้นะ เหมือนเอาเอาเข้าไปอย่างนั้น <laughs> เอาไว้งั้นแต่ไม่ได้ใช้นะคะอ่ะเราก็หงายผ้าด้านผิดขึ้นมานะคะ เราก็รีดผ้าให้เรียบก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าเคมีนะคะ ผ้าเนี่ยผ้าเนี่ยขอบของเราเนี่ยนะคะ อ่ะรู้สึกว่าอ้อยตัดไม่ค่อยตรงนะคะ ก็คือให้เขาแบบคมๆนะ อย่าให้เป็นแหว่งๆนะ นี่ค่ะ เราก็ตัดอาวางตรงนี้นะคะ แค่พอเผื่อเย็บครึ่งนิ้วค่ะนะคะ เวลาเราตัดผ้าอ๋อลืมบอกไปนะ ตัดผ้าเนี่ยเราก็กะคำนวณให้เขาเกินไปหน่อยนะคะ เนี่ยเกินไปสักประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่อย่างนี้ผ้าอ้อยเยอะไง อ้อยก็เลยตัดเยอะไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจียนทิ้งนะ ก็คือแบบนี้ค่ะ เนี่ยเวลาเราตัดเราก็ตัดแบบนี้เป็นแบบ ห้ามได้อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็เผื่อตรงนี้ครึ่งนิ้วค่ะ ตรงสำหรับเนี่ยเผื่อผ้าออกมาครึ่งนิ้วนะ เพราะว่าเราจะใช้ผ้าขอบเนี่ยแค่ แค่เพราะว่าเราเย็บเราจะไม่เย็บกินขอบนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะเอากาวของเราเนี่ยที่ตัดเนี่ยวางแปะลงไปเลยค่ะนะคะ วางแปะไปเลยแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราง่ายนะ การทำงานก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็พูดง่ายๆกาวเขาก็จะไป ไปปิด ผ้าเคมีนั่นเองนะคะ ที่เราทำขอบแขนนะ เนี่ยเขาก็จะแนบแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ยก็จะมองดูแนบแล้ว เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกาวเฉยๆ ตรงนี้ก็จะมีผ้าเคมีตรงขอบโชว์นั่นเองนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็รีดพลิกไปค่ะ การรีดพลิกเนี่ยก็รีดให้สุดเนี่ย สุดขอบเคมีเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปของเขาง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าคือผ้าเคมีของเราเขาจะซ่อนอยู่ด้านในเนี่ย เขาก็จะรีดของเขาไปอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รีดพับกลับมาแบบนี้ค่ะ นี่ อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็สุด สุดขอบผ้าเคมีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเหมือนกันแบบนี้ อ่า เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็รีดเนี่ยด้านเนี้ยที่เหลือๆเนี่ยพลิกกลับมาอีกทีนึง พลิกกลับมาเลยค่ะ พลิกกลับมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ใครมีแท่งทองก็ใช้แท่งทองนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบเส้นคมๆ แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าผ้าตรงนี้มันเกินความต้องการของเรา เจียนตัดให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วพอค่ะนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ เพราะว่าเหลือเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาจะหนานะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกเขาเข้ามาด้านในค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าชิ้นที่อยู่ด้านล่างจะยื่นออกไปจากชิ้นบนนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เรารีดพับตลบเข้ามานั่นเองนะคะ นี่เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ขอบแขนแบบง่ายๆแล้วค่ะเนี่ย โดยที่เวลาเราเย็บอ่ะเราก็จะใช้ผ้าด้านขอบเคมีเนี่ยเป็นอันโชว์นะคะอ่ะหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าการทำพวกแขนเชิ้ตอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นแขนผู้ชายอ่ะ ส่วนมากแขนผู้หญิงอ่ะเขาจะทำแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นการใช้ผ้ากุ้นครึ่งหนึ่งกระเบียดแบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะผ่าตรงนี้แล้วก็ใช้ผ้ากุ้นแบบนี้ค่ะ วิธีการรีดผ้ากุ้นนะคะ ก็รีดแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดผ้าเฉลียงเนี่ยสี่สิบห้าองศาเนี่ยเฉลียงยังไงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็รีดพับไปค่ะ เวลาเราตัดเราก็ตัดอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ หลังหลังจากนั้นเราก็รีดพับไป พับพับทบแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ การรีดให้ง่ายๆนะ เพื่อที่เราจะได้ไป ไปเย็บที่ตัว ของตัวตัวแขนนั่นเองนะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ เราก็จะเห็นว่าอ่ะไอ้แหลมๆเนี่ยเราไม่ต้องการนะคะ เราก็ตัดทิ้งเข้าไป เราจะผ่าอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะคะ ผ้าตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด นิ้วอะค่ะนะคะ นี่ก็จะประมาณสิบนิ้วแล้วแต่ผ้าค่ะว่าถ้าผ้าเราเหลือเราก็เผื่อๆไปก่อน นะคะ หลังจากนั้นเราก็รีดพลิกค่ะ พอแบ่งครึ่งปุ๊บเราก็รีดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง โดยที่พลิกไปอย่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นี่คือการรีดครั้งที่หนึ่งนะ เนี่ยรีดครั้งที่หนึ่งคือ คือ คือแบ่งครึ่งก่อน พอแบ่งครึ่งปุ๊บ เราก็มาแบ่งครึ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือเขายังไอ้นี่อยู่ เราก็ทำเหมือนกับขอบเหมือนกันค่ะ รีดตลบเข้ามา ตลบเข้ามาอีกทีนึง อ่ะ ตลบมาตรงด้านที่เรารีดมาเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ พลิกเข้ามา เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไอไอเขาร้อนเนี่ย นะคะค่อยๆไปเนี่ยค่ะนี่หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ยัดเข้าไปค่ะยัดเข้าไปเพราะว่าการทำแบบนี้ชิ้นล่างเขาจะยื่นมากกว่าชิ้นบนนั่นเองนะคะเวลาเราเย็บเราก็จะใช้ชิ้นบนเป็นเกณฑ์นั่นเองนะ เนี่ยค่ะ เทคนิคแบบนี้การทำไม่ว่าจะเป็นขอบสาบเชิ้ตขอบสาบอะไรก็คือใช้วิธีนี้เลยค่ะก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าเราเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บที่ตัวแขนนะคะว่าเราจะเย็บกดแบบไหนนะ ค่ะเราจะมาสู่ขั้นตอนของการทำแขนแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าลักษณะแขนของเขาอะอันดับแรกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านที่เราจะเจาะเนี่ยก็จะเป็นด้านฝั่งของด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้อย่างตัวนี้อ้อยกำหนดอยู่ที่เจาะอยู่ที่เพราะเขาเป็นแขนสามส่วนนะคะอ้อยจะเจาะอยู่ที่ประมาณคือพูดง่ายๆว่าจะผ่าตรงนี้อยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัดขึ้นมาเลยค่ะตัดขึ้นมาจนถึงสองนิ้วครึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะเขาก็จะแยกออกจากกันทีนี้หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องอย่างตรงนี้ เราก็จะมีแบบปลายแขนอยู่ตรงนี้นะคะเราก็เราก็ขีดออกมาก่อนเพื่อให้เดี๋ยวเวลาเราจะต้องมาพับจีบเราจะได้เห็นเส้นง่ายๆนั่นเองนะคะเราก็จะขีดแบบนี้ค่ะขีดเนี่ยตรงตรงอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะปลายแขนออกมาก่อนค่ะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะเพราะเวลาเราเย็บน่ะเราจะเย็บด้านโชว์นะคะโดยที่เราจะเย็บด้านโชว์นะ นี่ค่ะเราก็จะใช้ไส้ไก่ของเราที่เรารีดไปเนี่ยโดยที่เราเอาด้านที่ โดยที่เอาด้านที่แบบที่เรารีดครั้งแรกเนี่ยด้านที่ยื่นๆเนี่ยเราให้อยู่ด้านล่างนะคะโดยที่เราเอาด้านที่เรารีดครั้งแรกน่ะที่ว่าที่ว่าเขาอยู่ชิ้นบนน่ะคือพูดง่ายๆไอ้ชิ้นล่างเนี่ยมันจะยื่นออกมาเราไม่เอานะคะคือชิ้นล่างให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะเรา อ่ะทำแบบนี้นะอ่ะพูดง่ายๆว่าไอ้ที่ชิ้นที่เรารีดครั้งแรกเนี่ยเรางับเข้าไปที่ตัวเสื้อตัวแบบนี้ค่ะเนี่ยจับสวมเข้าไปเลยค่ะจับสวมให้สุดเลยนะคะให้สุดที่เราคลิปไว้เนี่ยค่ะที่เราเปิดได้ไปเนี่ยอ่ะหลังจากนั้นเราก็เย็บเลยค่ะเย็บเลยนะคะเย็บชิดริมเลยค่ะก็เริ่มเลยจ้ะทีนี้เราก็อ่ากางเขาเนี่ยค่ะกางเขาให้ออกนะคะเราก็จับสวมไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยดันให้สุดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็กดไปแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะอ่ะตรงนี้จะเป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงรอยไอ้นี่แหละที่เราจะโค้งอ่ะเราค่อยๆจับนะคะดูผ้าด้านล่างด้วยว่าเขาพลิกกลับตลบอะไรไปหรือเปล่าอ่ะตรงนี้เราก็ดันให้สุดเลยค่ะ นี่นะคะเราดันให้เนี่ยมาให้เขาปิดไอ้เส้นที่เราเราตัดแยกไว้อะนะคะตรงนี้เราก็กลับโค้งนิดหนึ่งตรงนี้จะจะยากนิดหนึ่งนะตรงนี้ค่อยๆทำค่ะโดยที่ระวังผ้าด้านล่างด้วยว่าเขาไม่พลิกกลับนะไอ้ที่เราไส้ไก่ของเราอะหลังจากนั้นเราค่อยๆไปแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะสุดแล้วค่ะเนี่ยก็จะถึงปลายแขนที่เราต้องการแล้วทีนี้ผ้าที่เราทำไว้เนี่ยก็คือเหลือเกินความต้องการของเราแล้วค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะปิดหมดเลยเห็นปะเนี่ยเขาเขาจะอมหมดเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยไม่เห็นแล้วนะคะที่เราขีดไปเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ทุกคนก็จะเห็นนะว่าคือเหมือนกับว่าเราต้องจับบิดเขาให้อมให้หมดเลยนะคะไม่ให้มีเห็นลุยๆนะระวังมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะอ่านดูนะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาจับจีบกันค่ะจับจีบนะคะโดยที่การจีบเนี่ยเราจะเอาจีบหรือสองจีบก็ได้นะอันนี้อ้อยจะพูดถึงเรื่องการจับจีบเลยนะจะไม่พูดถึงเรื่องแพทเทิร์นนะคะเพราะว่าอ้อยไม่ได้สอนแพทเทิร์นเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะคะ โดยที่อันใหญ่เนี่ยเราจะต้องพับเข้าไปแบบนี้ค่ะนะคะพับเข้าไปแบบนี้อันเนี้ยอันที่ว่าเป็นชิ้นอันเล็กเนี่ยแถบเนี้ยเขาจะเป็นด้านที่ยื่นนะคะเราก็จะทำแบบนี้ค่ะอ่ะทีนี้อ้อยจะเอาแบบนี้ก่อนอ่ะจากเนี้ยตรงเนี้ยเราวัดมาค่ะเพราะว่าอ้อยจะเอาห่างอยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะเราก็จะขีดเพราะว่าจะเอาสอง สองจีบนะอ้อยก็จะขีดแบบนี้สองเซนโดยไม้บรรทัดอันนี้มันมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วว่าเป็นสองเซนนะคะอันนี้เราเอาจีบที่หนึ่งอันนี้อันนี้นี่ อันนี้จีบที่หนึ่งอันนี้เว้นนี่เราก็จะทำแบบนี้นะคะอ้อยก็จะจับโดยที่เวลาหันจีบเราจะหันมาทางด้านนี้นะคะด้านใหญ่เนี่ยด้านนี้นะอ่ะจับมาเราก็จะเห็นว่าแนวของเราที่เราขีดปลายแขนไว้เนี่ยอ่ะเราก็จับไป นี่นะคะจับพับเย็บไปเลยค่ะนี่ตรงนี้เราก็จะได้แบบนี้อ่ะตรงนี้เราก็จับไปสองเซนนะ นี่ค่ะอ่ะตรงนี้เราก็พลิกเข้าไปนะพลิกเข้าไป นี่จ้า อ่ะตรงนี้เราก็จับเย็บไป เย็บเลยแล้วก็ได้อ่ะเป็นแนวไปเลย เนี่ยเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะวิธีการทำแขนนะคะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้เขาก็จะพลิกมาเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยแขนนะคะหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้คือมันจะเปิดแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องกินเขาค่ะกินเขาเข้าไปนะคะเราก็จับแบบเนี่ยเขาจะมีมุมของเราอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นแบบนี้นะคะเราก็จับเขาตรงนี้ให้ได้มุมค่ะให้ได้มุมเขาก็จะตกมุมของเขาเฉลียงแบบนี้นะคะเนี่ยตกมุมของเขาแบบนี้เราก็เย็บตัดเขานะเย็บตัดแบบนี้ค่ะเนี่ยอ่ะเย็บเลยนะ จับให้ดีค่ะแล้วก็เย็บตัดหัวเขาเพื่อให้เขามองดูไม่เปิดนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เราก็มองดูซิว่ามันได้ไหม หลังจากนั้นเราก็แบบนี้เลยค่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ได้แล้วจ้า นี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะนี่หลังจากนั้นเราก็ไปรีดค่ะไปรีดแบบตรงนี้ปัดขึ้นนิดหนึ่งตรงนี้ก็รีดเนี่ยตรงนี้เขาเวลาเนี่ยเขาก็จะเกยกันแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วอ้อยเอาออกให้ดูนะเนี่ยตรงนี้เวลาเรามาใส่ขอบเขาก็จะเกยกันแบบนี้ค่ะเนี่ยส่วนมากแขนผู้หญิงเขาจะทำแบบนี้นะคะคือเขาจะไม่ทำเจาะโปโลนะก็จะเป็นการเจาะที่ง่ายๆเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะอาทีนี้ขั้นตอนต่อไปทุกคนก็จะเห็นว่าอ้อยมีแขนอันนี้ที่อ้อยทำรอไว้อยู่แล้วเพราะว่าทุกทุกคนทำแบบนี้เสร็จแล้วทุกคนต้องไปเข้าท้องแขนก่อนนะคะเข้าท้องแขนก่อนแล้วเข้าท้องแขนเสร็จปุ๊บเราก็ไปโค้งไปโค้งแบบนี้นะ เนี่ยจ้ะไปโค้งนะคะนี่แบบนี้ค่ะได้มาเป็นแบบนี้เราต้องให้เป็นวงกลมอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าด้านที่เราจะต่อน่ะก็คือเขาจะอยู่ด้านนี้นั่นเองนะคะอ่ะหลังจากนั้นอ้อยอ้อยอ่ะตัวนี้อ้อยจะทำต่อตัวนี้ให้ดูเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราก็จะรู้เอาเวลาเรารีดแล้วเราก็จะดูเห็นว่าท้องแขนเขาเนี่ยคือเส้นกิ้งเขาอยู่แบบนี้เราก็ทำไปแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าขอบกันแล้วค่ะ เข้าขอบนะคะเราก็จะดูว่าวิธีการเข้าขอบนะเราก็จะเห็นว่าแนวของเขาก็จะเป็นแนวตามแนวที่เราเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เอาขอบเนี่ยที่เราตัดเนี่ยค่ะมาเนี่ยนะคะ อ้อยก็จะเอาเนี่ยค่ะ โดยที่ขอบของเราเรากำหนดไว้อยู่แล้วนะนี่อ้อยก็จะเอาเนี่ยขอบด้านเคมีน่ะโชว์ขึ้นมานะคะนี่จับเอาพูดง่ายๆเอาด้านถูกประกบกันแล้วหลังจากนั้นเราก็กัดไปค่ะ นี่นะคะกัดกับเส้นนี่ให้ได้ ตามตำแหน่งเขาค่ะ อ้อยก็จะทำแบบแบบนี้คือเขาจะเย็บหักมุมง่ายค่ะนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะกัดไปเรื่อยๆนะคะ กัดไปเรื่อยๆจ้าเนี่ยตามเส้นเนี่ยค่ะเนี่ยหรือว่าถ้าใครใช้มือแบบผิวๆก็ได้นะแต่อย่าให้เขาบิดนั่นเองนะคะตรงนี้ระวังด้วยเพราะเขาเป็นท้องแขนนะคะ เราก็ไอ้นี่ไป โอ้ยกล้องทำไมมือมันดำขนาดนี้นะคะ อ้าวตรงนี้ตรงนี้เราก็จะได้สุดของเราตรงนี้นะคะ ได้ตรงนี้เราก็จะมีเผื่อยื่นอยู่ที่ประมาณนิ้วนิ้วนิ้วกว่านะคะอ่ะตรงนี้เราก็ทำไป ไอ้ว่าเดี๋ยวเราวัดไอ้นี่ก่อนดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยววัดให้ทุกคนดูก่อนนะ ตัวนี้เขาสิบเอ็ดนิ้วนะคะอ้อยเอาอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะที่ว่าขอบของเราอ่ะสิบเอ็ดนิ้วแล้วอ้อยก็จะเผื่ออยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งค่ะนะคะก็จะได้มาเป็นสิบสองนิ้วครึ่งค่ะสุทธินะคะสิบสองนิ้วครึ่งแสดงว่าตรงนี้อ้อยต้องวัดย้อนเข้ามาอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งตรงนี้นะคะอ่ะก็จะได้สุดของเขาพอดีแหละค่ะนี่นะคะได้แล้วนะ นี่ค่ะอ่ะ นี่นะคะกัดให้มันเนี่ยเพราะบางครั้งเราเราต้องบังคับเขาหน่อยนะบางทีเรากัดไปตามมือตามอะไรเงี้ยบางทีผ้าเขายืดหยุ่นมันก็จะไถไปเรื่อยเปื่อยนะคะก็จะไม่ได้ตามทรงที่เราต้องการแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าไล่ไม่พอดีเราก็กัดอีกรอบนึง นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็เย็บค่ะรู้สึกว่าการจับแบบนี้มันจะยากแล้วอ้อยว่ากลับด้านในออกมาดีกว่านะคะนี่เอาด้านด้านในออกมานะด้านที่เป็นตะเข็บเนี่ยเวลาเราเย็บเย็บอ่ะคือเราจะเหมือนกับว่า เราจะ เราจะยังไงอะเราก็พับเข้าไปอย่างเงี้ยเราจะเย็บแบบว่าเหมือนกับว่าเราเข้าจักง่ายนะคะนี่เราก็ทำไป อ่ะนี่นะก็เย็บไปค่ะเย็บไปตามสุดสุดที่ว่าที่ที่ว่าสุดเคมีของเรากาวที่กาวเขาทับอยู่ด้านในนะคะเนี่ยก็ไปค่ะตามนี้เลยอ่ะตรงนี้เราก็ย้ำหน่อยนึงอ่ะมามามา ไปเลย นี่นะคะเราก็จับไปค่ะ นี่นะคะอ่ะไป ตรงนี้ระวังท้องแขนนะบางทีท้องแขนก็ชอบพลิก เนี่ยก็จะปาแบบนี้ค่ะ เห็นดีไหมอ่ะ นี่นะคะ อ่ามานี่นะ เนี่ยค่ะ จับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จับไป อ่าจนมาสุดเนี่ยค่ะ นี่เราก็จะได้ตามนี้แล้วค่ะ อ่า ถ้ามองดูเขาใหญ่ไปเราก็ตัดไป เราก็ตัดไปนะคะ นี่ ตัดสักนิดหนึ่งให้เหลือสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องถึงจุดห้าไอ้จุดจุดห้าก็เล็กไปเนาะ เอาเอาแบบพอประมาณอะนะคะ จุดเจ็ดหรืออะไรก็ได้นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวกลับออกมาก่อนเนาะ แลมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย นี่ค่ะ สีก็จะแบบแจ่มๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเย็บตัดหัวแล้วค่ะนะคะ วิธีการตัดหัวก็จะเหมือนกับขอบกางเกงที่อ้อยเคยสอนไปนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราตัดเนี่ยตรงนี้ให้เหลือสักประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะ หนึ่งกระเบียดหรือหนึ่งเซนอะไรก็ได้นะ แต่เอาหนึ่งกระเบียดก็พอ เพราะว่ามันจะหนาไป ตรงนี้เราก็จับเหมือนกันค่ะ เนี่ยจับเหมือนกันนะคะ อ่ามันจะมีสุดขอบเคมีที่เรากำหนดไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็อาจตัดไป เนี่ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกเรากำหนดขอบไว้อยู่แล้วนะ ที่ใต้ผ้าเคมี หลังจากนั้นเราก็เย็บตัดขอบค่ะนะคะ วิธีการเย็บตัดขอบก็คือ หลังจากที่เราพับตรงนี้ให้เขาแบบพอดีกันแล้ว เราก็พับกลับมาค่ะ โดยที่เราเย็บเราใช้ เราใช้ด้านขอบเนี่ย ด้านขอบเคมีนะสุดสุดสุดตรงเนี้ย เนี่ย เพราะขอบเคมีเราจะไม่ยื่นไปนะ มันจะมีกาวยื่นอย่างเดียวนะ ด้านตัดขอบเนี่ยค่ะนะคะ อ่ะ เพราะกำหนดไว้ที่สิบสองนิ้วครึ่งนะคะ ก็คือขอบเคมีสิบสองนิ้วครึ่งนะแต่กาวก็จะจะเลยออกมาเนี่ยเห็นไหมตามตามผ้าเนี่ยค่ะอ่ะหลังจากนั้นเราก็เย็บตัดขอบค่ะนะคะ ตัดขอบไปเลยอ่ะจับผ้าให้ชิดกันนะคะ ต้องจับผ้าให้ชิดกันนะ อ่านี่มาอ่ะทีนี้เราก็จะได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ พลิกมานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้มาเป็นเนี่ยอันนี้อันยื่นเวลาเราติดกระดุมเขาจะยื่นอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะตรงนี้ก็คือชิ้นโชว์อ่ะเราเหมือนเดิมจะกลับไป นี่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ นี่คือการทำเชิ้ตของอ้อยนะ ก็ทำแบบงูงูปลาปลาไป <laughs> ทำตั้งนานแล้วยังไม่คล่องเลยนะเนี่ย นานๆเจอทีไง โอ้ยเชิ้ตนี่พูดถึงก็ยุ่งเหมือนกันนะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แบบเยอะเหมือนกัน นี่จ้าแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ขอบคมๆแบบนี้ละจ้าแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะได้นะอันไหนไม่ดีเราก็จับไปใหม่ ถ้าเย็บตัดฉากไม่ดีเราก็เย็บใหม่นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็จะพับเข้าง่ายๆแล้วค่ะ เราก็พับด้านในแบบนี้เข้าไป ให้เย็บให้มองดูชิดริม เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ไม่เหลือแล้วก็ไม่นี่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรากำหนดไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าตอนเรารีดอ่ะก็คือเขาจะไม่เหลือเกยมากเกินไปเขาจะพอดีค่ะ นะคะอ้อยก็จะกัดด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วแต่นะคะจะกัดด้านในด้านนอกได้หมดนะ แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ แต่อ้อยจะถนัดด้านใน แล้วเวลาเย็บอ้อยก็จะดึงด้านเข็มหมุดด้านด้านในแทนนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกดขอบก็เสร็จแล้วนะคะ นี่อันนี้เราก็พลิกเข้าไป พลิกเข้าไปค่ะแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เมื่อเรากลับออกมาข้างนอกเราก็จะเห็นแบบนี้ นี่เวลาเราเย็บเราก็เย็บแบบเขาเรียกว่ากดริมเลยค่ะกดริมเล็กนะคะเนี่ยเป็นขอบไปเลยกดริมนะไม่ใช่กดตกร่องนะคะสำหรับสำหรับแขนเชิ้ตนะเอาเป็นแบบกดริมเลยค่ะนะคะวิธีเรากดเราก็กดอ่ะด้านนี้เพราะว่าเราต้องอ้อยอ้อยจะเริ่มจากด้านนี้เพราะว่าเวลาเราวนมามันจะวนง่ายเหมือนเหมือนกับว่าเราต้องมาวนขอบล่างด้วยนะคะอ้อยก็จะเริ่มจากตรงนี้ค่ะนะคะอ่ะปรับจากให้ถี่ลงนิดนึงเพราะนี่อันนี้เราเย็บโชว์แล้วนะคะ แล้วก็ทำไปค่ะนะคะ อ่ะตรงนี้เอาเข็มหมุดเราค้างอยู่เราก็ไอ้นี่ไป นี่นะคะเราก็เริ่มหน่อยนึงนี่ตรงนี้ อ่ะ เริ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเนี่ยรอยต่อมันจะอยู่ตรงนี้แหละแต่ก็เอามันถนัดอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เย็บตัดค่ะเย็บตัดแหละริมชิดริมเลยนะคะ อ่าหลังจากนั้นก็วนกลับมาค่ะ นี่วนออกมาด้านล่างนะคะเย็บชิดริมค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่ากดริมเล็กจ้าแบบนี้นะคะ อ่ะกดมากดมาทีนี้มันก็จะอ้อมขึ้นมาอ้อมขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะ นี่โดยที่ตรงนี้ระวังนะเพราะว่าตรงนี้คือเขาจะเหมือนกับว่ามันเป็นด้านที่ยื่นน่ะเราต้องกดจับผ้าเขาสองอันเนี่ยให้ชิดกันเลยค่ะ นะคะมันจะได้มองดูไม่เห็นข้างล่างนะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เราเห็นข้างล่างได้เพราะว่าคือข้างล่างเขามันมันซ่อนอยู่ด้านในแต่อันนี้มันเหมือนกับมันโชว์เราต้องจับเขาให้ให้แนบพอดีนะคะอ้อยก็จะใช้แบบนี้ค่ะอ่ะดึงไปหลังจากนั้นเราก็กดไป อ่าหลังจากนั้นก็อ่ากดผ่านมาเลยอ่ะดึงเข็มหมุดด้านล่างนะคะอย่าลืม ถ้าใครไม่ถนัดก็กัดด้านบนได้แล้วแต่นะนี่ความจริงมันต้องกลับผ้าแบบให้เย็บยากกว่านี้นะแต่อ้อยขี้เกียจกลับไอ้นี่นะกลับแขนอะ เย็บยังไงก็ได้ให้มันได้แบบนี้นะคะ อ่าเราก็ดูไป อ้าวตรงนี้จะเกยถึงนี่ซะแล้ว นี่จ้าเป็นแบบนี้นะคะอ้าวใกล้แล้วจ้าใกล้จะมาใกล้จะมาบรรจบอันนี้แล้วค่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนเนี่ยแหละแบบนี้แหละยิ่งทำผ้าฝ้ายเนี่ยจะง่ายค่ะเพราะด้ายเขาจะจมนะมันจะมองไม่เห็นรอยตรงรอยต่ออะไรเลยค่ะเนี่ยวิธีการทำแขนก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำแขน แขนเชิ้ตแบบนี้นะคะเนี่ยเราเวลาเราติดกระดุมเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะมาเกยอยู่แบบนี้นะคะเราก็แซกตรงนี้แล้วก็รังเนี่ยกระดุมก็จะติดอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะก็จะได้แขนสามส่วนแบบง่ายๆสวยๆแล้วค่ะเนี่ย นี่นะคะแขนก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้าเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะเนี่ยเราก็จะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยจ้าเนี่ยติดกระดุมแบบนี้ อ่ะเนี่ยเราแซกรังดุมนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยก็จะได้แขนแบบสวยๆแล้วค่ะเนี่ยตรงนี้อย่างที่บอกว่าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะไม่เป็นมุมนะถ้าเราเย็บตัดติดดีนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะพอดีอ้อยทำตัวนี้อยู่นะไม่ได้ทำแพทเทิร์นกับช่วงนี้นะคะก็เย็บงานเซ็ตเชิ้ตสามตัวเลยค่ะเนี่ยก็อ่ะทำให้ดูคลิปหนึ่งนะคะก็เป็นการแบบว่าจะได้ไม่หายหน้าหายตากันไปเนาะอ้อยก็พยายามจะคลิปจะจะลงทุกวันนะแต่มันก็ไม่ทันจริงๆนะอ่ะดูแค่นี้ไปก่อนนะคะก็เท่าที่ได้นะคะก็แค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ